ใกล้แล้วใกล้แล้วรอบสุดท้ายแล้วเนี่ยอุ้ย
ทำไมฉันต้องมากับเธอด้วยอ่ะ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย
รับผิดชอบร่วมกันไงแล้วนี่ดูรถดิเป็นไง
โอ้โห ใครให้รถคันนี้เธอมา
พี่นิก
อ๋อพี่นิกให้รถมาด้วยเหรอ
พี่นิกใครมา
ฉันอีดาไม่เห็นมีใครให้รถฉันบ้างเลยอ่ะ
อืมเดี๋ยวก็มีแหละเดี๋ยวก็ได้ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยเนาะ
เอ้ยนั่นน่ะสิฉันรู้สึกเศร้าจังเลยฉันก็อยากมีรถสวยๆขับบ้างอ่ะ
อุ๊ยขึ้นมาก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆสิเพราะว่าลิงเนี่ยมันดุร้ายนะ
อิจฉาจัง ทำไมอ่ะ โอเคมาใช้วุตีได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เราก็มาถึงที่ตีลิงแล้วนะคะทุกคนแล้วก็เหลือชุดสุดท้ายแล้วเนี่ยเก็บไปแค่ชุดเดียวก็ครบแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันช่วย
แต่ทุกคนเดี๋ยวพี่ปาจะตีให้ดูนะเพราะว่าเนี่ยเราตีจนช่ำชองแล้วอ่ะอีแน่มานี่เลยอีอย่างนี้นะทุกคนแล้วก็อื้อโอ้สู้สิสู้ฮึบฮึบฮึบเธอขวาอ้าว
เอ้าอย่ามาอยู่ใกล้ดิ
อ้าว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 บอกให้ขวาค้างก่อน
ฉันข่าวหาค้างแล้ว
รอมันต่อยแล้วเราค่อยต่อยสวน
เฮ้ยฉันได้เนื้อแล้วฉันได้เนื้อแล้ว
เออ
พอยังอ่ะ
น่าจะพอแล้วแหละเดี๋ยวเราไปทำเนื้อกันโหจะมีใครสู้พีได้พีเนี่ยนักล่าลิงภูเขา มาเลย มาดิลิง พี่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำเลยนะเว้ยทุกคนเพราะว่าพีตีลิงเก่งมาก
A few moments later.
แล้วฉันคิดดูดิฉันเพิ่งไปเปลี่ยนชุดมาแต่งหน้าก็ใหม่แล้วแถมฉันต้องไปนั่งย่างเนื้อกับเธอให้หน้าเป็นเมือกด้วยอ่ะ
อดทนหน่อยนะ
ความผิดของใครเนี่ยหึ
ของพี่ที
อ่ะไม่ใช่ของเธอหรอ
ไม่ใช่ของฉัน
ได้ข่าวเธอเป็นคนคิดแผนการไม่ใช่หรอ
แต่พี่ทีไม่ยอมมาช่วยไง
ฉันก็เลยต้องมาช่วยเธอแทนเนี่ยนะ
ใช่
มันฉันโดนทั้งขึ้นทั้งล่องอ่ะอุ้ยนี่มันหมู่บ้านใครเนี่ย
มันเป็นหมู่บ้านฮิปปี้เก่าอ่ะ
อ๋อไหนอะที่ย่างเนื้ออยู่ตรงไหนอะอ๋อฉันเจอแล้ว
นั่นไงนั่นไงมีกองไฟอยู่ตามมาตามมาโอ้ยต้องมาย่างเนื้ออีกโอ้เสียเวลาฉุดๆเลย
อืมความผิดฉันไหมอะ
ไม่ดื้อแล้วจีไม่ดื้อแล้วไม่อยากดื้อแล้ว
ฉันบอกแล้วว่าพวกเขาอะดุเห็นไหมจะทำอะไรต้องคิดดีๆเข้าใจเปล่า
รู้แล้วแต่ยังดีนะที่เราเป็นน้องเล็กของแก๊งอ่ะเราก็เลยไม่ค่อยโดนอะไรเยอะ
ใช่ดีนะที่เราเป็นน้องเล็กสุดอะเขาก็เลยไม่ว่าเราอะ
อืม ถ้าเกิดว่าเขาว่านี่พี่ต้องร้องไห้หนักกว่านี้แน่เลย
โอ้เขาบอกว่าเวลาคนที่เป็นน้องเล็กอะพวกพี่เขาก็จะต้องดูแลเราด้วยนะ
อืม ใช่พอเวลาเขาดูแลนะถึงเราเอาแต่ใจเขาก็ไม่ว่าเรา
เออเขาใจดีเนาะ
ใช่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 
แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นน้องเล็กอะขออะไรเขาก็ให้เธอดูดิหูแมวของเราอะ
ฉันขอรถฉันยังได้เลย
ลูกหูแมวดิหูแมวเราก็มีน่ารักชะมัดเลยอึ
ใช่พี่พี่หาให้ดีใจที่สุดเลย ฉันน่ะนะฉันคิดไว้นะฉันน่ะไม่อยากให้มีใครเข้ามาแย่งตำแหน่งน้องเล็กไปจากเราเลยนะเว้ย
เออ ไม่มีหรอกจะมีได้ยังไงล่ะ
จริงถ้าเกิดว่ามีนะฉันไม่ยอมจริงด้วยฉันไม่อยากให้ใครมาแย่งตำแหน่งนี้ไปถ้าเกิดว่าฉัน ฉันไม่มีตำแหน่งน้องเล็กฉันจะไม่เหลืออะไรแล้วนะ
เฮ้ยพี่พี
อะไรอะไร
โทรศัพท์มา
รับสิ
โดนตามอีกแล้วมั้ง
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เอ่อให้ไปไหนคะ
แย่ละดิ
โอ้โหมีเรื่องอีกแล้วเหรอเรื่องเก่ายังไม่จบเลยอะมีเรื่องใหม่มาอีกแล้วเหรอ
อะไรอ่ะอยากรู้
A few moments later.
เขาบอกว่า
อะไรอ่ะ
มีเรื่องที่น่ายินดีมาบอกพวกเราอ่ะสงสัยเราจะได้รถ
เฮ้ย เอ้ยเฮ้ยรีบไปแล้วรีบไป
ปะปะปะ รถคันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
เพียง
ชื่อกระปุดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ชื่อเพียงย่อมาจากพิงกับพี
แล้วถ้ารถฉันน่ะ
แพง
นี่ยังไม่ได้รถนะเนี่ยนี่คือยังไม่ได้รถนะเนี่ยแต่ฉันตั้งชื่อให้มันก่อน
ก็เขาบอกเรื่องน่ายินดีก็ต้องเป็นเรื่องรถปะ
เออถ้าเรื่องน่ายินดีตอนนี้ไม่ใช่เรื่องอะไรเลยฉันว่าฉันจะได้รถแหละ
จริงจริงฉันว่าอันเนี้ยน่ายินดีสุด เจ๊ปิดตา ทำไงอะทำไงอะเจ๊เจ๊อยู่ไหนอยู่นิ่งไว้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 นะ
ไม่กลัว
นิ่งไว้นิ่งไว้
ที่มันไม่ลึกอันนี้ไม่ลึกฉันไม่ฉันไม่เป็นไรมันไม่ลึกมันไม่ลึกฉันมองเห็นอยู่
ฮ่า
<laughs> ฉันว่านะ เราไม่ถึงแน่ๆแบบ
ทำยังไงดีอะ
เธอลงไปเข็นรถขึ้นมา
พี่ทำไม่ได้ พี่ทำไม่ได้ อย่าให้กำลังใจกันแบบนี้สิ
เข็นมาเลยเธอเป็นคนทำตกเข็นลงมาเลย <laughs>
ทำยังไงดี เออเออไม่ไหวพี่จะหายใจไม่ออกแล้วนะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้ฮบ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  ได้แล้ว เจพี่ทำได้แล้ว เจพี่ทำได้แล้วเจเจเจเงยหน้าเงยหน้า
ปะปะปะ ไม่ฉันว่ายบนผิวน้ำได้
โอ้ย
เธอต้องเข็นขึ้นไปมากกว่านี้ให้มันขึ้นไปเลย
รอแป๊บรอแป๊บ เดี๋ยวพี่ลองซ่อมดู
รถมันขึ้นมาจากน้ำแล้วอ่ะแต่ว่ามันขึ้นรถไม่ได้อ่ะ ซ่อมแล้ว
ได้หรือยังเดี๋ยวเดี๋ยวรอขึ้นใหม่นะ
แต่ลองขึ้นใหม่ก่อนแป๊บนึงนะคะบอสอย่าเพิ่งวางนะ
ได้แล้วได้แล้ว
จะได้แล้วโอ้เศร้าอ่ะแต่วันนี้มันดูแปลกๆไหมอะพีพีคือ
แปลกยังไงอะ
ปกติอะเขาจะตามมาตลอดเลยนะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเขาก็จะพยายามขับรถตามหา พยายามดูว่าเราทำอะไรอยู่แต่งงๆนะวันนี้เราเข้ามาทำงานกันนานมากเลยนะแต่ว่าไม่มีใครหาเราเลยอะแล้วเราหายไปนานขนาดนี้แล้วเขาก็เรียกนะแต่แบบมันก็ไม่มีใครตามเราเลยแฮะ
อืม เอ้ยเอ้ยมีคนส่งจี
โทรก็ไม่โทร
พี เอส มาให้แล้ว
อ๋อฉันบอกบอสให้เองแหละหรือเขาจะเปลี่ยนไป
เฮ้ย มีสาวเหรอ
ไม่รู้อ่ะเขาเปลี่ยนไปหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้แฮะ
เอาเธอไม่สังเกตเหรอปกติถ้าเราหายไปกันสองคนป่านนี้เขาตามไหม
ตามแล้ว
เออแต่รอบนี้เขาไม่ตาม
เอออาจจะเป็นไปได้นะหรือว่าเขามีสาวจริงๆนั่นเหรอไม่เอาอ่ะ
อ้าว แล้วทำไงอ่ะ
พี่จะไปงงแง
เรางงไงไม่ได้หรอกเรายังคดีเก่ายังไม่จบเลย
เขาเขาเขาทำแล้ว
เอางี้ป่ะล่ะแต่เราลองดูสถานการณ์ก่อนเราพยายามเงียบๆไว้ดีกว่า
อืมงั้นเดี๋ยวพี่ไปรอแถวๆนั้นนะ
เออได้เพราะว่าถ้าสมมติเรากระตกกระตากไปเขาจะหาว่าเรางี่เง่าอีกฉันไม่อยากโดนหาว่างี่เง่า
งั้นรอพี่เอมา มาเรามาเต้นขอความช่วยเหลือกันดีกว่าบนรถอะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่บนรถอะเราจะได้มีแสงไง
Help me
Help
มีใครได้ยินไหม
Help
ช่วยเจเจกับพี่พีด้วย
เจเจกับพี่พี่ติดอยู่ตรงนี้ ว้า ฮู้เกือบแล้ว ขับตรงไป ขับตรงไปก่อน ตรงไปให้สุด ทางนี้เหรอหุ้ยทางนี้คุ้นนะเหมือนที่พี่หนีเขามาเลยเนาะ ทางที่อ้าวแล้วทางนี้ไปได้ไหมอะ วาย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  เว้ย พี่ร้องอย่างเดียวเลยว่าทุกคน ไม่พูดเป็นคำเลย สู้ดิ ไปได้นะ เสร็จแล้วก็เลี้ยวขวา อ๋อเหมือนตรงนั้นจะเป็นโรงไม้เลยนะ อ๋อนี่ไงรถพี่เย
A few moments later.
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ว่าไงครับว่าไง
หมอมาทำอะไร
คุณอะมาทำอะไร
พี่มีคนนัดมา
มีคนนัดมา
อืม
นู่นหรือเปล่า
น่าจะใช่นะไม่กล้าเข้าไปคนเยอะแยะเลย
ใช่อันตรายระวังตัวด้วย
อืม ได้ครับคุณหมอ คุณหมอชื่ออะไร
เขา ชื่อซีรีส์แล้วเขานัดมาทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ระวังตัวด้วย
ได้เลย
โอเคบ๊ายบาย
คุณหมอน่ารักจัง
ขอบคุณครับคุณชื่ออะไรอ่ะ
พีพีค่ะ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจ
ฮะ
หมอน่ารักชะมัดเลย
น่ารักเนาะ
อืม
แต่มันไกลอ่ะพี่เย
มาเดี๋ยวผมอุ้มก็ได้ครับ
โอ้โห แล้วพี่อะ
ทีหลังมาเลยฮะ
ขี่พี่มั่งดิพี่อยากขี่มั่งอะอุ้มหน่อยอะ
อ่ะเธอเกาะเธอเกาะตัวพี่เยมา
อ๋อพี่ขอจับตูดหน่อย
อุ้ย
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้
เกลียดอะ
<laughs>
ไปเลยวิ่ง
โหเอ้ยโหเอ้ย
นี่กลับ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 นี่กลับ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 
โหเอ้ยข่าวดีอะไรไหนรถใหม่พี
เฮ้ย่ มึงอุ้มเจเจไหมอะ
เมื่อกี้เขาเจ็บขาให้เพื่อนกูเลยอุ้มมา
ไหนอะไหนรถใหม่อ้าวอ้าวอ้าวอ้า
เอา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 
หยุดหยุดก่อนครับหยุด มึงลุกกระทืบแม่งดิ
อันนี้
อะเบบี้เหรอ
ปล่อยแล้วกูปล่อยแล้วกูปล่อยแล้ว
ไหนเบบี้อะ
อันนี้
เบบี้ยอมผมเหรอ
ให้เจ็บอีกแล้วเพื่อน
กอดไหนกอดไหน
กอดกอด
ควรรู้ไว้ว่าควรอุ้มหรือเปล่า
เออเดี๋ยวจะอุ้มทุกวันเลยเพื่อน
กอดกันฮ่า เลียวอย่ามายุ่งความสัมพันธ์แม่ลูกนะ
ครับผม เขาแต่งชุดเลย
โอ้โห
ในรถใหม่อ่ะ
โดนต่อย
อ้า
เอาน้อยน้อยอุ้มมีทำไมอะน้อย
นี่ไงคันนี้
ไอ้น้อย
เอ้ยเขาเขาไปต่อยไอ้
ไหวจัง
กลางกลางร่มให้หน่อยครับ
อยากรู้
โอเคโอ
เจ
อ่ะ
เคน้องเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กลาง
เมื่อกี้ บอกเจเจไว้แล้วนะว่าเรามีเรื่องเซอร์ไพรส์เจเจเพื่อน
อะไรอะ
รถใหม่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 
รถใหม่รถใหม่
ก่อน
รถใหม่
ก่อนจะถึงเรื่องเซอร์ไพรส์อะ
ใช่ครับ
เนื้อที่สั่งไว้ได้ยังได้ได้ยังครับ
ได้
ได้แล้วค่ะบอส
นี่ไงล็อตสุดท้ายที่บอสสั่งอ่ะ พี่เอามาให้แล้วเนี่ย แต่แต่มันอาจจะมีล่อยหลอระหว่างทางหน่อยนะ เพราะว่าพี่
อุ้ย
พี่เอาไป
เจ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 
เอ๊ะของคน
เออกดเออเจเจกินไปแล้วอ่ะ
คือสั่งยี่สิบอันแต่ให้สองอันเนี่ยนะ
โอ้ก็จ่ายให้ไปแล้วก่อนหน้านี้ไง
ไม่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 สั่งไปร้อยห้าขโมยรถผมเนี่ย
ให้ไปแล้ว พี่ให้ไปแล้วพี่เอ
โอเคแล้วไป
พี่ทียังไม่ได้ส่งให้พี่เลย
งั้นไม่เป็นไรเรื่องเนื้อเดี๋ยว คุณอาจจะต้องแบบไปทำให้ครบยอดนะงั้นเรื่องต่อไปครับ
ขอเซอร์ไพรส์
มาเนี่ยครับเรื่องเซอร์ไพรส์ครับเดี๋ยวจะมีน้องเข้าใหม่อีกสามคนครับ
ฮะ
ลูกคุณหนูตรงกลางคนนั้นน่ะนะ
อันนั้นไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับอันนั้นเป็นอ่าอ่าน้องสาวคนใหม่ครับ
เฮ้ยพูดดีๆหน่อยเดี๋ยวโดนหักเงินเดือน
อ๋อประธานบริษัท
ใช่ครับประธานบริษัทครับ
กางเกง
ตะโก้เหรอ
กางเกงยังตากไม่แห้งเลย
อุ้ยพูดอะไรให้เกียรติคุณหนูหน่อย
ถืออาวุธทำไมอ่ะ
เจ๋ง
ไม่คือเขารีบอะดิ
ไม่เราถืออาวุธทำไมก่อน
ก็
สามคนคือใครบ้างอะคะ
นั่นน่ะดิ
ยกมือได้ไหม
ไล่จากคนซ้ายนะ
สแนปเป็นน้องใหม่พฤษภานะครับ
ผมคุณนายครับเพิ่งเข้าพฤษภานะครับ
ผมเล่นไรครับเพิ่งมา
เนี่ยแหละ jjpp ที่บอกว่าเซอร์ไพรส์อ่ะ
ไม่เอาไม่ยอมไอ้นี่ก็ไม่ได้เป็นน้องเล็กแล้วอ่ะดิ
ก็ยังเป็น
จะมีปัญหาหรือเปล่าครับ
อ่าไม่มีปัญหา
น้องเล็กแล้วอ่ะ
ไปเยี่ยวิ่งไปนู่นสุดท้ายไอ้เจ็บอีกแล้วไปทัฟฟี่โอโอป้าโอไม้เร็ว
ไม่ใช่ป้านะ
มี
เจ้าเชื่อในเรื่องพญานาคบอ
มีขึ้นเร็วมามีมันนี่
เจ้าเชื่อในเรื่องพญานาคบอ
มามีเป็นอะไรอ่ะ
อีคำเก้า
น้อยน้อยต่อยหมีพี่ทำไมเจ็บไหมขอโทษเลย
มามีก็ไม่ได้เป็นน้องเล็กอ่ะ
นะครับ
มามีขอโทษมามีพี่เร็ว
ขอโทษครับหมามีพี่พีพีๆขอโทษครับพี่พีพี
ขอโทษดี
อืมก็ได้
ๆเขาเป็นอะไรกันล่ะ
ไม่เห็นบอกกันเลยอ่ะ
ใช่ไม่เห็นบอกเลย
น้องเขามามารู้จักสักพักแล้วครับดูงานเขาอยู่สักพักแล้ว
A few moments later.
ฉันบอกแล้วเห็นเป้าว่ามันแปลกๆอ่ะว่าพวกเขาแบบเอาเขาแอบฟังด้วยอ่ะ
ไป
กระซิบก็ได้ปกติเขาจะตามมาตลอดเลยรอบนี้เขาไม่ตามแล้วแล้วว่าเพราะว่าเขามีคนใหม่เข้ามา
ใช่ใช่ใช่
ฉันว่านะตอนนี้เราอย่าเพิ่งงี่เง่าเลยเราทำเป็นแบบอืมไปกับเขาก่อนก็ได้เดี๋ยวเราดูสถานการณ์อีกทีโอเคปะ
ยอม
เดี๋ยวเรา
พี่เคยบอกแล้ว
ดูสถานการณ์
ไงว่าเราอ่ะถ้าเราไม่ได้เป็นน้องเล็กอ่ะเราจะดื้อไม่ได้
นี่เราน้อยใจเรื่องอะไรปะเนี่ย
เปล่าไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรเลย
ไม่น่าใจ
พี่พี่ใช้น้ำตาก่อน
ไม่ยอม
ไม่ไง
แต่เราไปยินดีกับเขาดีกว่าเรายินดีเรายินดีจริงๆ
ที่บอกเจเจกับพีพีว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์อ่ะคือเราได้คนเพิ่มมาสามใช่ไหมเจเจกับพีพีจะได้ไม่เหนื่อยเพิ่มไง
เออเรายินดีเราไม่ได้ว่าอะไรเลยเราไม่ได้ว่าสักคำ
เดี๋ยวผมมีงานให้ jjpp ทำหน่อย
งานอีกแล้วเหรอ
โบก็ไปสั่งคนใหม่ตรงนู้นดิ
เออ
เฮ้ยกลับไปก่อน
ตีลิงก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วอ่ะ
นั่นน่ะดินั่นน่ะดิ
น้องใหม่ไม่คิดจะให้ทำอะไรบ้างเลยเหรอใช่แต่
กลับไปก่อน
เราอ่ะ
ไม่รู้
แต่เป็นงานที่ jjpp อาจจะชอบนะ
อะไร
ให้ไปแกล้งเด็กใหม่ทั้งหมด
อ่าใช่น่าจะถนัดเลยแหละงานเนี้ย
แกล้งให้สุด
แต่ปกติเราก็ไม่เคยแกล้งใครปะ
ใช่พี่ไม่เคยทำ
รับน้องเขาให้เต็มที่
จริงเหรอ
คิดว่าทำได้ไหม
เพราะว่าถ้าเขาเข้ามาเขาก็ต้องรับความดื้อของ jjpp ได้ไง
เฮ้ยเด็กใหม่
ฮัลโหลเด็กใหม่
เด็กใหม่
เด็กใหม่สามคนน่ะมายืนเรียงหน้ากระดานให้เราดูหน่อยดิ
ใช่ใช่เร็วๆปฏิบัติเลย
เราจะเริ่มสั่งแล้วนะ
เร็วๆเร็วๆ
รอรอรอแป๊บครับ
เด็กใหม่ชูมือขึ้น
เด็กใหม่ชูมือขึ้น
แล้วหมุนหมุน
หมุน
หมุน
ไอ้คนที่อุ้มเอาไอ้คนที่อุ้ม
บกไปมาด้วยบกไปมา
นั่นโบก
โบกแค่นี้ไม่ได้เหรอเบบี้จัดการดิเขาโบกไม่ได้อะ
โจมือขึ้นแล้วหมุน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันโบกมือไม่เป็น
โจ มือขึ้นบอกไป
บอกมือ
เฮ้ยต่อยรถโยกเลยเหรอเองก็โหดเกินไปต่อยร
เอาสั่งต่อไป
มันหมุนไม่ได้ดิ
ทุกคนหยุดอันนี้เป็นคำสั่งซีเรียสนะทุกคนฟังให้ดีๆนะถอดเสื้อ
ถอดเสื้อเลย
ดังเนียน
เจเจ
ฮะ
พี่ว่านะพี่จะให้เขาไปทำเรื่องอันตราย
ทำอะไรอ่ะ
พี่จะสั่งให้เขาไปหาเนื้อฉลามมาให้พี่กิน
เฮ้ยฉันกินด้วยดิฉันก็อยากได้เนื้อฉลามเหมือนกัน
อืมเพราะเรากินแต่เนื้อลิงป่ามันไม่อร่อย
เออ
แต่จริงๆแล้วอ่ะฉลามกินไม่ได้ฉันจะให้เขาทำแบบเสียเวลาฟรียังไงล่ะ
เธอแกล้งเขาแรงไปปะเนี่ย
ไม่แรงฉลามมันเป็นสัตว์ดุร้าย
โอเคโอเคงั้นเราไปบอกเขากัน
เชื่อดิเขาต้องกลัวเรา
จัดไป
เออให้น้องใหม่น้องใหม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ครับ
ไอ้เหี้ยคนหนูไอ้เวนกูละหมั่นไส้ตั้งนานและไอ้สัตว์
น้องใหม่น้องใหม่ฟังนะฟังฟังฟังทางนี้คือคุณหนูตะโก้เนี่ยเขาอยากกินอาหารที่มันเป็นฟูลคอร์ส
ใช่อาหารเหลา
ใช่อาหารที่มันไม่มีบนโลกใบนี้
มีบนโลกแต่ไม่มีบนบก
ใช่สั่งเลยเจเจ
เราจะให้น้องใหม่ลงไปดำน้ำห้ามใช้อุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นดำหาฉลามแล้วก็เอาเนื้อมาให้คุณหนูตะโก้กิน
ใช่
อ่า
ไอ้ที่ได้เลือกแดกนะไอ้สัตว์
พวกผมจะทำได้จริงๆแล้วครับ
ทำได้
ไม่แล้วคือแล้วคือคุณหนูคนคุณหนูไปไหนแล้วตอนเนี้ย
ไม่รู้น่าจะหิวเกินไป
คุณหนูโดนตกตายแล้ว
คือเขาตายแล้ว
จริงปะเนี่ย
จริงเหรอ
ไปไปไปคุณหนูก่อนไหมครับไม่คือคือผมคือผมจะไปหาอ่าอาหารแบบนั้นให้คุณหนูไงครับ
แค่โดดลงน้ำแล้วก็ไปจับไง
พวกคุณไงครับ
ใช่
ผมมีหน้าที่แค่สั่ง
ใช่
เอ่อแต่ว่าเดี๋ยวจะมีเพื่อนผู้หญิงอีกคนมาด้วยนะครับ
ฮะ
ผู้หญิงเข้าแก๊งเหรอ
ไม่เอาอะ
สวยเปล่าน่ารักเปล่า
ไม่ไม่สวยไม่น่ารักเลยเฮ้ย
ผมขอยังไม่รับนะครับ
เออได้ได้ครับ
อ้าว
ไงล่ะ
โอ้โหบอส
เพราะเพราะว่าอะไรเหรอครับบอส
คุณคิดว่าผู้หญิงสองคนข้างหลังอะยังปวดหัวไม่มากพอครับ
อ้าว
ขนาดนั้นเลยเหรอที่เราเป็นตัวปัญหาเหรอเนี่ย
เราทำเราทำให้ทุกคนปวดหัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ไม่เหตุผลหลักๆเลยอ่ะคือตอนที่ตอนนี้ที่ยังไม่รับผู้หญิงเพิ่มอ่ะคือกลัวจะมีปัญหาเรื่องการจีบกันภายในแก๊งอ่ะสนับเราเลยตัดปัญหาตรงนั้นไปก่อน
อ๋อใช่พี่รู้แล้วเพราะว่าทั้งหมดทุกคนเป็นของพี่ไงยกเว้นบอสพี่เยไว้แล้วกันนะไม่เอาอ่ะ
ฮะ
ได้ได้ครับเดี๋ยวผม
นี่เดี๋ยวเค
ของฉันน่ะทุกคนเป็นของฉันหมดเลยไม่มียกเว้น
อ๋อ
ฮะ
ฉันให้ความเคารพนะเนี่ยฉันให้ความเคารพบอสกับพี่เยนะเนี่ย
เอาไว้เป็นเรื่องอนาคตถ้าจะรับแล้วเดี๋ยวจะบอกอีกทีโอเคไหมคุณไนท์
โอเคครับเข้าใจครับผม
เอาไปจับเลย
ไปเลยคุณหนูตะโก้ต้องการฉลามมากใช่ไหม
ไปเลย
ตอนนี้ต้องการด่วนๆเลยครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยยังไม่ได้บอกเลยอย่าเพิ่งไป
เฮ้ย
อย่าเพิ่งไป
ทำไม
ปลาฉลามมันไม่ได้อยู่ตรงนี้
บอกเลยนะว่าคนที่มาตอนเนี้ยเราต้องเชื่อฟังพีพีใช่ไหมเจเจ
ใช่
อืม
ฉันอยู่ใกล้น้ำแล้วฉันพูดมากไม่ได้
ไม่ต้องกลัวนะพี่จะปกป้องเองพี่ไม่แกล้งละ
เป็นตกปลาฉลามมาสักพันตัว
โอ้
ได้บอส
พันตัวเลยเหรอบอส
แค่นี้ทำไม่ได้ก็ไม่รู้
ได้ดิ
แต่ว่าวิธีการตกอ่ะขออย่างหนึ่งได้ไหมคะ
ได้
ห้ามขับเรือไปตก
เดี๋ยวแล้วพวกผมจะไปกันยังไงครับ
ไปค่ะว่ายน้ำไปค่ะ
ไปว่ายน้
ให้ให้เขาว่ายน้ำดุกดุกดุกไปกันเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่ายน้ำเนี่ยมันไม่สามารถตกปลาได้นะ
นั่น
เออคือคือไม่กลัวปลาฉลามกินเขาเหรอ
เขาต้องมีความสู้ค่ะบอส
แต่ถ้าสมมติเขาไปแล้วแล้วเขาไม่ได้กลับมาเลยล่ะ
ใช่
นั่นดี
งั้นให้เขาไปเช่าเรือค่ะบอส
งั้นงั้นงั้นก็ให้พีพีกับเจเจไปตามหาไงพี่
ไม่เอาไม่เอาโอเคงั้นเช่าเรือก็ได้ค่ะเช่าเรือเลยค่ะ
เช่าเรือเลย
ให้เจเจกับพีพีตามหาไม่ได้ค่ะ พีพีอาจจะได้ค่ะแต่เจเจไม่ได้ค่ะ
โอเค
ขอตัวใหญ่ๆได้ไหม
ถ้าอย่างนั้นน่ะเอาง่ายๆเลยให้เวลาสิบนาทีอ่ะตกไม้ได้คนละตัวถ้าตกไม่ได้ภายในสิบนาทีอ่ะไม่ต้องเข้าแก๊ง
พี่พี่กับเจเจจะรอตรงนี้นะคะทุกคน
เอี่ยว
เจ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 มานี่
พี่ปกป้องอ่ะพี่
ใช่เหรอ
เธอดูนี่สิ
นี่เหรอ
ความน่ารัก
ลูกชายเธอเหรอ
ใช่
แต่ลูกชายเธอดูหัวล้านๆยังไงก็ไม่รู้
สภาพ
ดูดิฉันเห็นทรงหัวเธอลูกชายเธอมันล้านๆอ่ะ
ใช่
อาจจะบางนิดๆนะ
แล้วทำไม
ไม่ถึงกับล้านหรอก
แล้วหนูจะไปปลูกผมละ
แล้วทำไมลิปสติกสีดำปีเลยอ่ะ
อ้าว
ปากดำดำ
มีมันว่าหนู
อ้าวอ้าวลีโอเธอเธอเจ้าชู้แล้วจะมาว่าลูกฉันอีกเหรอ
โอ้โหเปล่า
ใช่เจ้าชู้เจ้าชู้
ผมว่าพี่ปกป้องผมไม่ได้ว่าท้า
เอาแล้วไป
ใช่
ต้องห่วงนะเป๊ปปี้
ใช่
One hour later.
เฮ้ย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 ดูดิอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
หนูนาที่
เฮ้ย
ก็ดูตกน้ำแล้ว
โอ้กูในคนแรกเลยอ่ะ
ไม่จริง
ไหนอย่างแจม
ไม่
เฮ้ย ให้เราแพ้คนอื่นด้วยเนี่ย
เดี๋ยวนะ
อย่าฟาดอย่าฟาด
โก้ไปยืนข้างล่างดิตะโก้ไปยืนข้างล่างปลาหลามมันบังหมดแล้ว
ไปเลย ไปเลยไปข้างล่างเลยคุณหนู
จะทำหูฉลามให้
เดี๋ยวจริงๆ คุณหนูมันไม่จำเป็นต้องมาเก็บอะไรแบบนี้นะ
จำเป็นค่ะ
ดีมากไอ้ลูกน้องที่เองผ่านงานนี้มาได้อะ
โอ้โห
ไอ้คนละคนเพื่อนเยี่ยมคนละคน
อ๋อโอเค
อ่าอันนี้เขาหิ้วมาแล้วนะ
พี่อย่าหมุนพี่อย่าหมุนพี่อย่าหมุน
ไม่เหมือนเป็นท่าอุ้มมาแทนอ่ะเนี่ย
นั่นน่ะดิไม่เห็น
ปลานะ
ปลา
ใช่หรอ
ไม่แสดงไม่เห็นปลาแต่แน่
อันนี้เหลี่ยมอุ้มปะเนี่ย
อันนี้เหลี่ยมค่ะอันนี้เหลี่ยมไปค่ะไปใหม่ค่ะ
มีจริง
ไปใหม่ค่ะ
มามาเผื่อ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เอาคุณหนูอย่าเดินเยอะ
เฮ้ยมีของจริงของจริง
อ่าของจริงโอเค
ได้ฉลามมาแล้วครับได้ฉลามมาแล้วครับ
ผู้ฆ่าหลามครับ
โอเค
ดีมากครับ
ยังไม่ได้มาเลยเนี่ย
เหลือคนสุดท้ายนี่
ดีมากครับดีมากครับพี่ปกป้อง
ใช่ไหมอ่ะ
ขอบคุณมากครับแต่ยังไม่ได้เลย
อะ
เล่นไร
เหลือเลสอ่ะ
โอเคนี่มาแล้วมาแล้ว
เล่นมาแล้ว
โอ้โหมา
แล้วมันได้จริงด้วยอ่ะ
เอาล่ะตอนนี้พี่ปีจะประกาศผลรางวัลนะคะฉลามใครสวยที่สุด
ฮะไม่ใช่ใครตกเร็วสุดหรอ
ไม่พี่จะนับจากความสวยของปลาฉลามที่ตกมาพี่ขอยกให้กับพี่สแนปค่ะ
ว้าว
เย้เป็นไงล่ะครับ
เพราะว่าพี่สแนปเป็นฉลามใสล่องหน
ถูกต้อง
ไม่เหมือนใครคนต่อมาพี่ปีจะยกให้รางวัลแก่พี่กู๊ดไนท์ค่ะ
เย้
เพราะว่าพี่กู๊ดไนท์มาเร็ว
แต่ตะโก้น่าจะที่โหลนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ
ตะโก้น่าจะเป็นที่โหล
ได้เดี๋ยวโทรฟ้องป้า
หลักๆคือส่วนตัวอันนี้ส่วนตัว
เดี๋ยวโทรฟ้องพ่อก่อน
โอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยถือว่าทุกคนทำได้นะจริงๆแล้วว่าเราก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้หรอกแต่ว่าก็ยินดีต้อนรับเข้าแก๊งพฤษภานะคะ
ยินดีต้อนรับค่ะทุกคน
เย้
มีกฎแค่ข้อเดียวนะคะทุกคนที่ต้องจำเอาไว้
ให้ตังเราด้วย
ใช่ค่ะต้องให้ตังเจเจกับพีพีด้วยแค่นี้แหละ
ฉันว่านะบรรยากาศตอนนี้มันเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะเพราะว่าตั้งแต่ที่เราย้ายเข้าเมืองมาเนี่ยแก๊งเราก็เริ่มใหญ่ขึ้นทุกวันแล้วอ่ะฉันว่ามันอบอุ่นมากเลยอ่ะและอีกอย่างหนึ่งคือมันได้ประสบการณ์แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ใหม่ๆเยอะมากเลย
ฉันคิดว่าวันนี้ฉันก็แกล้งเบานะแต่ฉันอะคิดไว้แล้วล่ะว่ารับน้องของจริงอะมันอยู่ใน fam training
เออเดี๋ยวเราจะต้องเป็นวัดฝีมือเขาอันนี้เขาอาจจะเก่งกว่าเราก็ได้นะพี่พี
พี่คิดดังกว่าเขาแน่นอน
แต่ยังไงแก๊งนี้เนี่ยมันก็ยังคงมีผู้หญิงสองคนอยู่ดีใช่ไหมแต่จริงๆแล้วว่าฉันก็คิดนะว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะแบบเราเรามีผู้หญิงคนอื่นๆในแก๊งอ่ะเราก็คงจะไม่เหงาคงไปเกี่ยวก้าวกันได้แหละแต่บอสก็คงยังไม่รับอ่ะอันนี้ก็ต้องอยู่ที่การตัดสินใจของบอสแหละเนาะ
ใช่ใช่งั้นเอาเป็นว่าเราไปทำงานกันเถอะเนาะ
โอเค
งั้นเอาเป็นว่าครั้งนี้เจเจกับพีพีต้องขอตัวลาไปก่อนและถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของ SoomnyVivii ครั้งหน้าเนี่ยแก๊งพี่พี่พฤษภาเขาจะไปทำอะไรเขาจะไปรับน้องกันต่อหรือเปล่าเรามารอติดตามไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้พี่ปามต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันค่ะทุกคนบ๊ายบายจุ๊บ